อ้าวไลฟ์แล้วเหรอนะไลฟ์แล้วเหรออ้าววันนี้ ต้องไลฟ์อะไรวะวันนี้วันพุธ อ๋อวันพุธนะฮะวันนี้พุธโทนะฮะโชว์สต็อกนะพบกับพุธโทโชว์สต็อก EP 2แล้ว นะเป็นสัปดาห์ที่2นะที่เรามาทำรายการนี้แล้วกันก็จะมาแบบ โชว์รถโชว์สต็อกอะไรให้ดูกันว่าในร้านเรามีรถอะไรบ้างนะกับผมนะติ๊สหัวหน้าแก๊งรถนะแต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้มีคนเดียวอีกเช่นเคยนะ ถ้าพูดคนเดียวเดี๋ยวจะไม่ไหวลมแดดซะก่อนจะจบทั้งหมดร้านเนี่ยนะวันนี้เราก็มากับเซลล์มือทองเช่นเดิมนะคะวันนี้เขามือทองไง
มือทองคืออะไร
ฮะล้วงขี้มา <laughs> ล้วงตั้งแต่เทปที่แล้วนะยังไม่เลิกล้วงเลยนะ <laughs> นะพบกับนะเซลล์ปุ้ยนะอ๋อสวัสดีด้วยนะสวัสดีกับเซลล์ปุ้ยด้วยนะครับ
ยังเหลืออีกสวัสดีค่ะพี่ติ๊สวัสดีค่ะ
นะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะทุกท่านเลยนะครับ
เนาะ วันนี้ก็ EP 2 แล้ว
ใช่
พุธโทรโชว์สต็อกกันเนาะวันนี้ก็จะพาไปดูสต็อกกับพี่ติ๊สแล้วก็ปุ้ยนะคะ
นะ ใช่นะครับ
โอ้โห
แล้วเราอยู่กันที่ไหนเนี่ยพี่ปุ้ย
ก็เช่นเคยเนาะ
ที่เดิมเดี๋ยวผมก็แชร์สู้
เราอยู่ที่เดิมนะคะโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เนาะ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกเนาะเปิดทำการทุกวันนะคะ
ครับผม ครับ
8:30 ถึง 6 โมงเย็นเนาะ ก็ใครสัญจรไป มาจากฝั่งบางบัวทองหรือพระราม2ก็มาง่ายมาสะดวก
แล้วถ้าแบบเหมือนบางท่านแบบเลิกเย็นอย่างเงี้ยอาจจะเลทสัก ทุ่มหนึ่งถ้าผมอยากดูรถดูได้ไหมทุ่มหนึ่งอะ
ดูได้โทรมานัดก่อนได้เราเตรียมรถไว้รอเลยค่ะ
เซลล์รอเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ เตรียมรถออกมารอลูกค้าเปิดไฟส่องสว่างให้ดูชัดเจนเลยไปที่ไหนก่อนดี
โอ้โห โอ้โหเริ่มจากด้านหน้าดีกว่าลูกค้าเพิ่งมาเนี่ย
ด้านหน้าอีกทีเนาะ
ลูกค้าเพิ่งจอดรถแล้วเดินดูนี่
อ่ะฮะ
รถตู้เรากำลังเยอะเลยใช่ไหมช่วงนี้
ค่ะ
นี่คุณ
ก็รถตู้เช่นเคย
ในแผ่นไปเนี่ยลูกค้ากำ
นี
ลังดูเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนี่
่
นะครับ
อันนี้ก็
ไม่ใช่ว่ารถตู้ไอ้รถตู้พวกช่วงนี้รถแบบนี้เป็นรถหาเงินเลยใช่ไหมปุ้ย
ใช่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขายังแบบว่า อะไรก็ Delivery อะไรก็ส่งของ
อ่ะฮะ
นะครับแล้ว เนี่ยแล้วตอนนี้ก็คือเป็นรถที่แบบสร้างรายได้ได้เลี้ยงครอบครัวได้ในสถานการณ์ตอนนี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วคือตอบโจทย์เลยแหละ
ใช่
เนาะก็สำหรับที่หารายได้เสริมอยากมีอาชีพเสริมก็หารถแบบนี้ไปวิ่งร่วมเคอรี่เซเว่นซีพีพวกนี้ค่ะ
นะครับ ครับผม บางคน งงแบบว่าไอ้ผมอยากเป็นพนักงานบริษัทผมอาจจะโดนแบบโดนออกมาอย่างเงี้ยผมมาวิ่งได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วไปวิ่งร่วมคืออะไร
อ่าฮะ วิ่งร่วมก็คือเหมือนเราไปวิ่งร่วมเกี่ยวกับพวกบริษัท CPO
อ๋ อ
พวกเซเว่นขนของเคอรี่อะไรพวกนี้เราเอาไปร่วมกับบริษัทเขา
ที่จริงเขามี รถวิ่งของเขาอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่แล้วเอาไปเพิ่ม
ด้วยการที่เขา ลูกค้าเยอะเขาต้องหารถข้างนอกเนี่ยไปวิ่งร่วมกับเขาทีนึง
อ่าฮะ ใช่แล้วเนาะ
อ๋อ แต่
มีค่าเที่ยวค่าน้ำมันโอ้โห รายได้ต่อเดือนโหเยอะค่ะ
รายได้ค่อนข้างเยอะนะบางคนแบบ รายได้เยอะกว่านั่งทำงานปัจจุบันที่แต่ก่อนอีกนะใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะคือรายได้นี่แบบโอ้โห
เดือนหนึ่ง โอ้โห บางทีผมยังอิจฉาเลยดีกว่าเห็นได้ยินแว่วๆมาที่ลูกค้าได้ไปอ่ะนะ ออกเลยไหม ฮะ ออกตอนนี้เอาอะไรกินอ่ะ
บางคนวิ่งก็เดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า
ครับผม
7-8 หมื่นได้ถ้าวิ่งเต็มที่เลย
โอ้ ค่ารถนี่งวดละหมื่นเลยให้หมื่นโอ้โหเหลืออีกบาทเลยนะ
หมื่นอ่ะตีไปหมื่นใช่ค่ะ
ครับ
ยังได้พิเศษค่าวิ่งค่าเที่ยวค่าน้ำมันต่อรอบคือได้เนาะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวผมขอสวัสดีแฟนเพจสักครู่หนึ่งนะครับกับ
อ่า
นะคุณณัชชางามสกุลมาแล้วกำลังรอเลยจ้านี่เดี๋ยวพาเดินรอบเต็นท์เลยพี่นะครับคุณชามหาโชคนะบอกว่าทักทายยามแดดร้อนๆโอ้โหร้อนมากเลยครับพี่
ใครบอกร้อนอากาศดีมาก
ดีเหรอ
ดีมาก
โอ้โห
ดีอีกนิดเดียวตายเลยค่ะ
ดีที่ไม่ตายเลยนะฮะ
<laughs> ดีอีกนิดเดียวตายเลย
ดูเหงื่อดิผมออกมาแป๊บเดียวนี่เหงื่อพลักแล้ว
นี่ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะหายใจไม่ออก
นะครับ เหงื่อขนาดนี้ต้องหาแบบว่าคนแบบ <laughs> ซับแล้วเนี่ยนะ
<laughs>
นี่นะครับนี่ก็
เนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะ
ลูกค้ากำลังเดินดูอยู่นะนี่ บอกเลยว่าตรงนี้ไม่ใช่มีแค่3คันนะเดี๋ยวข้างหลังมีอีกเป็น
โอ้โห
โอ้โหจอดกันเป็น 10-20 คัน
ใช่แล้วเหมือนที่พาเดินดูเนาะอันนี้เราก็มาจอดโชว์ด้านหน้าโชว์รูมหน่อย
เดี๋ยวพาไปดู ครับผม ครับ นี่รถตู้นะรถตู้ ช่วงนี้ตู้เตี้ยตู้ทึบนี่ของเรากำลังมาเลยใช่ไหม
โอ้โหกำลังมาเลยค่ะ
โม่งน้อย 100%
ม่วงน้อย 100% เนาะ
นะ
มีมา60คันนะคะสำหรับใครที่หาม่วงน้อยเนาะเป็นรถปี
โอ้
2014
ทำไมเข้ามาเยอะขนาดนั้นนะมันลูกค้าต้องการเยอะแบบนี้
โอ้โห ลูกค้าต้องการเยอะแล้วที่สำคัญคือหายากค่ะพี่ติ๊ดหายากมากใช่ค่ะ
หายาก แต่เราหามาได้ไง
แต่เราหามาได้
60 คันคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะตู้โม่งน้อยนะหรือถ้าเขาเรียกอะไรตู้ทึบ
โอ้โห ตู้ทึบ
นะแบบ ข้างหลังมันจะขนของได้นะครับไม่มีเบาะเอาเบาะออกแล้วนะครับก็จะเขาไว้แบบพวกนี้เขาไว้ทำงานกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
ใช่ค่ะ บรรทุกของโดยเฉพาะเลย ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าใครรับเหมาพวกติดตั้งกล้องวงจรปิดเนาะอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรพวกเนี้ยพวกผ้า
อ่ะ ใช่ใช่ แล้วจะขนของอะไรอย่างงี้ ขนผ้าได้ด้วยเหรอ
ใช่ผ้าเป็นม้วนๆหรือจะเป็นชุดเขาเรียกอะไรคนไข้ที่โรงพยาบาลเขาใช้แล้วเอาแบบ
อ๋อ ชุด PPE อะไรเงี้ยน่ะเหรอประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีลูกค้ามาเอาไปบรรทุกเลย
หรือผมเอาไปขนทุเรียนได้ไหมช่วงนี้เขาฮิตขายทุเรียนกันเลย
<laughs> ทุเรียนก็ได้ได้คนทุเรียนได้
ขนทุเรียนได้ไหม นะ บางคันนี่เห็นปูนี่ด้วยอลูมิเนียมตีนตุ๊กแกนะโอ้โหแบบว่ากันลงกันรอยเรียบร้อยเลย
ใช่แล้ว ขนทุเรียนก็ได้ผลไม้เนาะ
นะ ผมแบบขนแล้วเปิดท้ายเลยเปิดหลังนี่ขายทุเรียนได้เลย
ใช่แล้ว
นะ
ผลไม้ขนเหล็กขนมอไซค์ขนทุกอย่างทุกสิ่งอย่างเพราะว่าตัวนี้มันบรรทุก
เห็นไปทุกมอไซค์กันเยอะนะแบบว่าขนส่งมอไซค์เนี่ยสำหรับรถตู้แบบนี้นะครับ
ใช่แล้ว ขึ้นได้ประมาณ2คันมอไซค์
2 คันเลยนะครับอ่ะสวัสดีคุณชุมพลนะครับทักทายครับวันนี้พาดูรถอะไรเดี๋ยวจะพากันดูแบบรอบเต็นท์เลยดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ เนาะ
อาจารย์สนอง2คันนะครับบอกว่าร่ำรวยร่ำรวยนะลูกพิจิตรนะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับอาจารย์สนองนะครับ
นี่
คุณอายนะคุณอายบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยพี่เต้รถเยอะมากๆเลยค่ะนะค่รับ
นี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
สนใจคันไหนสอบถามได้เลยนะครับ
ค่ะ
คุณ ผู้ราชาอะไรเนี่ยผมอ่านผิดขออภัยด้วยช่วย MD CX5 อ๋อมี CX5 ไหมตอนนี้
CX5 ตอนนี้เรามี CX3 CX5 ยังไม่มา
CRV เรามีเป็นตัวเก่าเนาะ
CRV มีใช่ค่ะมี
ใช่ไหม เป็นตัวที่มีล้อไหลอยู่ด้านท้ายกระโปรง
ตัวเก่าก็มีแล้วก็มีปี
ใช่ป่ะ มีตัวใหม่ป่ะ
08มีปี08แล้วก็ตัวใหม่น่าจะเป็นปี2013 14
เดี๋ยวผมให้ทีมงานส่งมาให้เลยนะครับหรือว่าเดี๋ยวถ้าเดินไปเจอเนี่ยจะหาให้ดู
อ่ะฮะ มีสีเทา ใช่แล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปดู
เนาะ
นะครับคุณชนาทิพย์บอกว่ารถเยอะมากเลยครับใช่ครับที่นี่โอ้โหรถโคตรเยอะบอกเลยนะครับ
CRV เรา gen แรก gen น่าจะ
เจ
gen 1 gen 2อ่ะปี 03
นหนึ่งเจนที่ว่า บางคนชอบนะที่แบบว่าล้ออะไหล่อยู่ด้านหลัง
ใช่ด้านหลังแล้วก็เปิด
นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะรถ
ไม่มีแล้ว
นอกจากกับพวกจิ๊บอะไรเงี้ยรุ่นสูงเขาถึงจะมีอะไรเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบบแนวแบบ คล้ายๆแบบแนวออฟโรดนะเล็กๆน่ารักน่ารักนะลุยๆนะครับประมาณนั้น
ใช่แล้ว ลุยๆหน่อย
นะคุณปุ้มบอกว่าทักทายค่ะคุณติ๊กคุณปุ้ยนะครับมาให้กำลัง่ใจจ้าขอบคุณครับนะครับพี่บอยนะพี่บอยอลิสนะบอกว่าที่นี่รถครบจริงๆนะครับนี่แฟน
นี
FC ของผมนะครับนี่มาจากเขาใหญ่เลยนะครับ
FC นี่
ก็ขอบคุณด้วยนะสนใจคันไหนสอบถามได้เลยนะพี่นะครับนะคุณอลันนะคุณอลันบอกว่า ทักทายครับวันนี้กำลังรออยู่เลยนะรายการพุทโธธรรมโมสังโฆนะ
<laughs>
<laughs> จะเป็นบทสวดไปแล้วนะครับเอ้ยพาดูรถครับไม่ใช่สวดนะฮะเดี๋ยวจะบาปกินกระบาลซะก่อนนะฮะ
เนาะ <laughs> อ่ะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
<laughs> มา ก็เดินให้ดูรอบๆแล้วกันนะครับก็ด้านหน้าอย่างที่เป็นประจำแล้วกันก็จะมีพวกรถหรูเนาะด้านหน้าของเรา
จะออกเป็นรถพรีเมียมนี่เลย
นะครับ ด้านนู้นก็ Z4 เช่นเดิมนะโฟตอง4ด้วยเป็นไงทะเบียนไม่ใช่ธรรมดานะ
เนาะ
แล้วก็มาเป็น Hyundai Veloster นะครับเบนซ์ตัวนี้ตัวไหนนะพี่ปุ้ย
ฮุนได E350
E350 นะยังไม่มีเจ้าของนะมาจับจองกันได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วเนาะ
สวยมาก
ตัวนี้ก็
ขับไปนี่ลืมๆสาวลืมแน่นอน
523อ่าฮะ 523i ตัวนี้800,000
523 ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
กว่าบาท
800,000 กว่าบาท
ปี2011ค่ะ
นี่ถ้า 800,000 กว่าบาทเนี่ย
มันจะมี2คันนะมันจะมีล้าน13กับ800,000 กว่าบาท
ใช่ตัวนี้ นะครับ feel นี่ เหมือน ต่างกับรถญี่ปุ่นเลยดีกว่า800,000นะคุณซื้อตัวนี้800,000กับไปซื้อกับรถญี่ปุ่น800,000นี่คนละ feel เลยนะ
ใช่แล้ว
option คนละตัวเลยนะ
แต่ตัวนี้ได้ซีรีส์5ด้วย
ให้ทั้งตัว option ด้วยความเป็นแบบภูมิฐานด้วยความที่เขาเป็น
นี่
BMW ไง
ใช่แล้วค่ะ
ทำให้แบบผู้ขับขี่นี่ดูแบบภูมิฐานขึ้นนะครับ
โอ้ เดินลงมาจากรถขับซีรีส์ 5 มาอ่ะฮะ
สาวกรี๊ดเลย นะฮะไม่ใช่อะไรขับรถเหยียบตีนครับ
<laughs>
รออ่ะตัวนี้อะไรนะเนี่ย
อ่ะตัวนี้ซีรีส์3 320D ค่ะตัวนี้
ซีรีส์ 3ตัวนี้รุ่นท็อปฮิตเลยดีกว่า
ใช่แล้วปีใหม่ปี 2018 ด้วย
ท็อปฮิตของวัยรุ่นเลย นะครับ ผมว่ารุ่นนี้ขายดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้
เนาะสวยได้สีขาวด้วยค่ะ
ใช่
สีขาวตัวปี2018 320D
ไม่รู้คันนี้หรือเปล่าน่าจะคนละคันนะที่เสาร์อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งขับไปหาอะไรแดกมา
นี่
นะฮะไม่รู้ใช่ไม่น่าจะใช่คันนี้แหละอีกคันหนึ่งเรามี2คันใช่ไหม
<laughs> ใช่
นะต่อไปเป็น
มา
Audi นะครับ Q5 ใช่ไหมคันนี้
ใช่แล้วค่ะ
เท่าไหร่นะคันนี้
ตัวนี้ 899 ปี
899
2012 ก็ตัวนี้ก็ยังหาเนื้อคู่อยู่นะ ออปชั่นภายในไม่ต้องพูดถึง
ใครสนใจนี่มาได้เลยครับรถวิ่งดีมากผมเอาไปลองขับมาแล้วคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ คือ body เขาเนาะ
สวยสวย
ตัว body ตัวออปชั่นสุดยอดเลย
นะครับ
ออปชั่นเต็มเนาะ ภายในดำใครที่หาอยู่นะคะ
เ
นี่เลย
ป็นตัว S Line ด้วยนะไม่ใช่ตัวธรรมดานะตัวนี้นะครับตัว
ใช่แล้วค่ะ
top เลย
ตัวท็อปเลย
นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเช่นเดิมนะที่แล้วเขายังอยู่ถ้าใครหาเนื้อคู่อยู่มาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ MG
เรามีเป็นคู่นะพี่ติ๊ดนี่
มา
เรามีเป็นคู่เลย
เฮ้ยครั้งที่แล้วต้องมาคันเดียวเลยนี่มาใหม่คันเหรอ
ใช่แล้ว มาใหม่อีกคันค่ะ
นะครับเป็นคู่หูและปีเดียวกันป่ะพี่ปุ้ย
ปีเดียวกันโฉมเดียวกันค่ะ
ปีอะไรนะ
ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปี 2018 ใช่ค่ะ
2018รู้ราคาหรือเปล่าเอ่ย
ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวดูให้ก่อนนะ
เผื่อคนสนใจนะครับ
นี่
ระหว่างดูราคาเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์สักครู่นึงครับ
อ่ะ เดี๋ยวปุ้ยดูราคาให้เนาะ
คุณตูนนะครับ ชุมพลนะครับบอกว่ามี BMW ตัวไหนบ้างครับ โอ้เรามีหลายซีรีส์มากนะถ้าสนใจตัวไหนลองมาทักถามดูก่อนนะลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับคุณละรอนะครับโอ้โหรอไปเลยรอเลยลิ้นผมนี่พันแล้วทักทายช่วงบ่ายจ้านะสวัสดีด้วยนะครับ
เป็น เนาะ
คุณธิดานะคุณธิดาบอกว่าสวัสดีครับนะฮะสวัสดีค่ะนะครับอาจารย์สนองว่าเต็นโคตรใหญ่เลยครับลูกพี่โอ้โห
เดินนี่ยังเรามายังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะพี่ติ๊ด
เดินเปียกอะ
<laughs> เรายังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะ
อะไรเปียกอะ
<laughs>
ขาเนี่ยเปียกนะฮะ คุณนากรบอกว่าชอบ Audi ครับนะขอรายละเอียดด้วยเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ
นี่
เดี๋ยว ผมไลฟ์จบเดี๋ยวผมทักไปส่วนตัวเลยผมจัดให้นะครับแบบว่าอยากรู้ซอกไหนเดี๋ยว
โอเค
ส่องให้ทุกมุมเลยดีกว่านะครับสำหรับสองอันนี้เท่าไหร่ราคา
สองคันนี้เนาะเป็นรถปีใหม่ปี 2020
ปีใหม่นี่ปีอะไรปีใหม่นี่มกราป่ะ
ใช่ค่ะปี <laughs> 2020 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาททั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยเหรอฟรีดาวป่ะ
ใช่ค่ะ ฟรีดาวได้ค่ะ
ฟรี
จัดได้ธนชาติรับได้ ฟรีดาวได้จัดเต็มได้ด้วย
บางคนถามว่าเฮ้ย MG จะออกรถฟรีดาวได้ป่ะ
มีคนรับไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ไหมบางคนไม่ต้องห่วงนะฟรีดาวได้เหมือนกัน
จัดได้เต็มค่ะธนชาติจัดได้กู้ได้เต็ม
นะครับ เรามีไฟแนนซ์อะไรธนาชาตินั่งประจำอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้โห ใช่แล้วธนชาติ
เช็คผลรู้ผลไวมากนะครับถ้าเอกสารคุณมาปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ใช่ค่ะ สลิปคาร์บอนนี่ไม่ต้องเสียเวลากลับบ้านนั่งรอเลย
โอ้โหนั่งรอรับรถเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พูดเป็นเล่นนะ
จริงค่ะจริง
<laughs>
<laughs> จริง
อ่ะในส่วนของถัดไปนะฮะ
อ่ะมา
ถัดไปมีอะไรคุณปุ้ย
ตัวนี้ก็จะในโซนของ Eco Car เนาะพี่ติ๊ด
มาสายอีโคแล้วนะครับ
Eco Car City Car ก็จะปะปลายปะปนกันไป
ตัวนี้โฉมใหม่ปะเนี่ยนะ
โฉมใหม่ค่ะ
ตัวนี้โฉมใหม่เนาะหน้าใหม่แล้ว
ปี 2020 ค่ะ
นะสำหรับตัวนี้ยาริสเอทีฟเอ้ยยาริสธรรมดาถ้าเอทีฟจะเป็นตัว5 ประตู
4 ประตู
ใช่4ประตู
ตัวนี้จะเป็นโฉม 5 ประตู ปี 2020 ราคา 439,000 บาทค่ะพี่ติ๊ด
ฟรีดาวได้อีกเหมือนกัน
ฟรีดาวได้อีกดอกเบี้ยถูกด้วยค่ะพี่ติ๊ด
นะครับ โอ้โห ดอกในเพราะว่าเขาเป็นโตโยต้าเนอะดอกทั้ง
ใช่แล้ว
การราคาการจัดไฟแนนซ์หรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยเขาค่อนข้างดีกว่าแบรนด์อื่น
ไม่ต้อง ใช่ค่ะ
นะด้วยความที่เขาเป็นรถตลาดด้วยใช่ไหม
แล้วก็ไมล์หลักหมื่น
ไมล์หลักหมื่นเอง
ใช่ค่ะไมล์หลักหมื่น
รถปี20 ไมล์หลักหมื่นคุ้มนะคันนี้สำหรับ
รู้สึกว่าจะเป็นไมล์หมื่นกว่าโลหรือ 8,000 กว่าโลเนี่ยแหละค่ะ
ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ปุ้ยคันนี้
ตัวนี้ก็จะ 8,000 ต้นๆ
8,000 ต้นก็ถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังมองหารถไงแบบว่ารถคันแรกอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ก็ถือโอเคนะยาริสนะตัวนี้
ใช้ดีใช้ในเมืองประหยัดหาที่จอดรถได้ง่ายใช่ค่ะ
ใช่อะไรก็ถูกนะครับ
maintenance ถูก
ใช่ อ่ะ
นี
ต่อไป่เป็นคันนี้เลย
ตัวนี้ก็จะเป็น Mazda 2
นะเห็นไฟขุ่นๆอย่างนี้ไม่ต้องครับไม่ต้องสงสัยมันเป็นแบบตามกาลเวลาออกมาแต่ว่าเดี๋ยวก่อนออกไปนะใครซื้อไปเดี๋ยวขัดให้เงาเลยค่ะให้ปุ้ย
คลีนให้ใหม่ค่ะขัดให้ใหม่ค่ะ
นะ เดี๋ยวทำสปาให้รอบคันเลยนะครับบอกแล้วนะสำหรับเรานะออกรถที่นี่ไปคุณต้องได้แบบ
ใช่แล้วเนาะ
อาจจะไม่มันไม่ได้ใหม่หรอกแต่ว่าเราจะทำให้ใหม่ที่สุด
ใช่ทำให้ใหม่ที่สุดแล้วก็แต่ว่าอันนี้พูดถึงเป็นปี 2012ราคาไม่ถึง
ครับผม
200,000 นะพี่ติ๊ด
เฮ้ยเอาไปใช้แบบว่าขับได้เลยนะ
199,000 คือใช้ขับไปทำงานขับไปในเมืองเนี่ยค่ะ
ปี อะไรคันนี้ปีอะไร
ปี 12 ค่ะ
ปี 12มาได้ยังผ่อนได้อยู่ไหมคันนี้
ใช่ค่ะ ผ่อนได้ค่ะจัดได้เนาะตัวนี้ก็อาจจะใช้เงินดาวน์หน่อย
แต่อาจจะใช้เงินดาวน์สักนิดนึง ประมาณ 20,000 ได้ป่ะ
ประมาณนั้น 5-10% ได้อยู่
20,000 ก็ผ่อนประมาณเท่าไหร่3,000 4,000
3,000 กว่าบาทเกือบ
สำหรับใครที่แบบว่าเดินทางบ่อยๆนะหรือว่าใช้แบบ ผมว่าเดี๋ยวนี้นั่ง BTS เนี่ย
โอ้
BTS MRT เข้าเมืองไปทำงานเนี่ย
คำนว ณผ่อน
โอ้โห ค่าเดินทางเนี่ยผมว่าเรามี 3,000 แล้วนะ
ใช่แล้ว
แค่ค่าเดินทางเนี่ยวันหนึ่งไปกลับเนี่ย
เนาะเดือนหนึ่งเนาะ
ใช่ไหม และ งงนี้ดูคุณมี 3,000 แล้วคุณจ่ายค่าเดินทางไปมันก็เสียเปล่ากับค่าเดินทางไปแล้วคุณแบบ
ใช่แล้ว
ลองมาออกรถดูเด็คุณได้นะครับรถไปเดินทางแล้วก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของตัวเองนะ
3,000 กว่าบาทได้เครื่อง 1,500ด้วย
ใช่ เผื่อเอาไปนงไปไหนต่างจังหวัดไปได้อีก
โอ้ต่างจังหวัดชิวๆเลย
นะครับ
ผ่อน 3,000 กว่าบาท 199,000 บาทเนาะ
ครับผม นะคุณดิวนะไบค์ขับนะฮะบอกว่าสวัสดีครับกดไลค์รัวนะขอบคุณด้วยนะสำหรับการครับผมไงฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะฮะเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะฮะ
สวัสดีค่ะ เนาะ
กับอากาศร้อนร้อนอย่างนี้นะครับ
โชคดีนะตรงนี้มันมีร่มให้
ก็ยังมาเราก็ยังมา ใช่นะถือว่าเป็นหน้าที่ของเรานะฮะแดดร้อนแค่ไหนเราก็ต้องมานะครับไม่มาก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่านะครับ
นี่ <laughs> อ่ะตัวนี้มาในโอ้โห
ตอนนี้ไม่ใช่อีโคนะอันนี้อาจจะหลงมา
ตัวนี้เป็นพรีเมียมนี่
นะตรงนี้นะครับ
ซีดาน4ประตู
ซีดานพรีเมียมจากค่ายโตโยต้านะครับเป็นตัว
ใช่แล้ว
Camry Hybrid นะครับ
อือหือ
ประหยัดมากเลยนะคันนี้เห็นเขาว่ากันว่า
ตัวนี้ ประหยัดถ้าเป็นไฮบริดประหยัดมาก
โอ้โห นะตัวนี้ยังรับประกันแบตอยู่นะแบตไฮบริดอ่ะใช่ไหมคุณปุ้ยยังอยู่ใน
ใช่แล้วค่ะ
warranty แบตไฮบริดนะครับ10 เพราะแบตไฮบริดของเขาจะรับประกันอยู่ที่10
ยังอยู่ค่ะ
ปีนะสำหรับโตโยต้านะครับ
10ปี ใช่แล้ว
ตัวนี้ปีอะไร
ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปี 2017 ราคา 719,000 บาทใช่แล้วค่ะ
17 นี่เพิ่ง 21ยังเหลืออีกหลายปีเลยนะสำหรับใครที่บางคนซื้อรถไฮบริดเขาจะกังวลค่อนข้างกังวลนิดนึงเรื่องแบตเตอรี่เพราะว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างราคาสูง
อือหือ กังวลเรื่องแบตเตอรี่ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับหากกับเกิดเสียหายอะไรเงี้ยเขาก็จะห่วงในส่วนราคาของการซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนตรงนี้แต่ว่าไม่ต้องห่วง
อ่า
อันนี้คันนี้ยังเหลืออีกหลายปี
ยังเหลือเยอะเลย
น่าเหลืออีก 5-6 ปีได้ป่ะนะคันนี้สำหรับคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะได้ ก็ใช้อีกยาวเลย
ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ <coughs> ส่วน
เนาะ
บางคนคิดว่าเอ้าอีก5 ปีมันจะพังไหมผมว่าอีก5-6 ปีราคาแบตเตอรี่ไฮบริดน่าจะลดลงกว่านี้แล้วนะครับ
ซอฟลงหน่อย
ในการภาษีต่างๆเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มลดลงมาแล้วล่ะแต่ว่าแต่ก่อนนะมันแพงมากเลยสำหรับพวกแบตไฮบริดอะไรเงี้ย
ก้อนละเป็นแสน
นะ ลูกหนึ่งโหเปลี่ยนกันเป็นแสนแทบจะซื้อ
ลูกเป็นแสน
แทบจะแบบว่าซื้อรถอีโคคาร์ได้เลย
<laughs> ได้เป็นคันเลยเนาะ
นะครับนะแต่เดี๋ยวนี้เขาลดลงมาแล้วล่ะสำหรับ แบตไฮบริดนะครับเพราะว่าเขาจะปลดล็อกเรื่องภาษีอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เขารัฐบาลเขาผมก็ไม่ยุ่งเหมือนกันนะก็แล้วแต่เขานะผมทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
<laughs>
ใครไปทำแล้วใครจะทำล่ะ
นี่ <laughs>
<laughs> อ่ะ ก่อนจะเดินไปให้ดูด้านหลังนี่บอกว่าเลยว่ารถตู้เยอะมากเดี๋ยวคุณตากล้องแพนให้ดูหน่อยแล้วกันเป็นไง จอดกันแบบ ไม่มีที่จะจอดบางคนมา กฤษฎากู๊ดคาร์นะบางคนไม่รู้จักผ่านข้างหน้ามามีแต่รถตู้คุณปุ้ย
อาจจะเข้าใจว่ามีแค่รถตู้เราขายแต่รถตู้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ไม่ใช่นะ
บอกได้เลย
คือ มันเยอะจริงๆนะครับ
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อจริงๆเนาะ
ใช่นะครับ
รถตู้คอมมูเตอร์หลังคาสูง
โอ้โห
รถตู้คอมมูเตอร์ <laughs> รถตู้ไฮเอ็ดเนาะ
อ่ะ ใช่
มีทั้งเบนซินดีเซลมีครบหมดเลย
โอ้โหมีทุกตัวเวนจูรี่ก็มีแล้วหรูๆนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้โห แวน
แต่ก่อนไอตัว All New All New เราก็มีแต่ All New ขายดีมากนะ
ใช่แล้วแย่งกันแย่งกัน
คุณนี่นะคุณเนี่ยคุณปุ้ยเซลล์มือทองเรานี่จัดไปหลายคันเหมือนกัน
โอ้โห แย่งกันแบบว่า
นะ ลูกค้านี่เข้ามาแบบโอ้โหตะครุบเลยดีกว่า รถไม่พอขายจริงแต่ว่า
ใช่แล้ว
พยายามจะหามาให้เรื่อยๆแล้วกันสำหรับตัว All New นะ
เนาะ ฝากติดตามด้วย
ครับถ้ามีจะรีบรีบเอามาโพสต์บอกเลยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นะ
<coughs> คุณอโนดาถามว่ามีสวิฟต์ไหมครับคุณปุ้ย
มา Suzuki Swift เรามี2คันนะคะมีสีแดงปี 2020 แล้วก็ปี 2016 สีขาว
เดี๋ยวน่าจะอยู่แถว
อยู่โซนนี้แหละ
นี้แหละเดี๋ยวพาไป
ใช่แล้วเดี๋ยวพาไปดูเนาะ
มาดูในส่วนตรงนี้หน่อยหน้าสัญญาณน่าจะถึงนะเดี๋ยวลองดูนะครับ
นี่
นี่เลย Attrage นะตัวนี้เป็น Attrage ปี
2019 ค่ะ
2019คุณปุ้ยมา ก็ยังฟรีดาวได้อยู่นะคันนี้ใช่ไหมสำหรับใครที่หาอยู่ Attrage ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับด้วยความที่เขาเป็น Mitsubishi เนี่ยถ้าผมจะเทียบกับใน segment ที่รถ eco ด้วย eco car ด้วยกันนะ Mitsubishi ช่วงล่างค่อนข้างดีกว่าแบรนด์อื่น
ใช่แล้วช่วงล่างก็ค่อนข้างหนึบเนาะ
นะครับ ดีกว่า
ฟรีดาวได้เหมือนกันคันนี้
ใช่นะครับฟรีดาวได้ ดีกว่ามิลาสีขาวมิหลังรถเขาทำมาไม่รู้เลยเทไปถึงไหนแล้วนะครับแย่งพระซื้อด้วยนะครับ
<laughs> กำลังจะพูด
<laughs> นะอุ้ยคนนี้สีสวยมากคุณปุ้ยโอ้โหนะจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะ
อันนี้เนาะ
มาด้า
CX3
นี่
ใครที่คิดว่า CX5 ก็หาอยู่
เล็กไปใครหาบอกว่า CX5 เล็กไป
เนาะ
จัด CX3 เลยดีกว่า
CX3 ก็รูปทรงคล้ายกันแต่ตัวนี้ โหเครื่องเบนซินนะคะสีแดง
เป็นไง
ปี 2018
ผม
2018 ราคาอยู่ที่ 599 คันนี้
2017นี่เป็นไอ้ 18นี่เป็นตัว minor change นะ
ใช่แล้ว
หน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปแล้วเห็นป่ะกระจังหน้าจะค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วทำให้แบบว่าเนี่ยดูสปอร์ตขึ้นเนอะคุณปุ้ยเนาะแล้วก็
นี่
มาด้าเนี่ยมากับสีแดงนี่ค่อนข้าง
คือแบบ
คู่กันเลยนะเข้ากันผมว่าเข้ากันกับสีแดงมากนะครับนู่นส่วนใครจะหาแบบรถแนวครอบครัวหน่อยแบบหรูๆหน่อยคุณปุ้ย
สวย นี่
ตัวนี้อะไรเนี่ยบางคนไม่ค่อยคุ้นหน้ากับคันนี้เลยนะ
MPV ขนาดใหญ่เลยค่ะ
ใช่ไหม
นี่ ตัวนี้เป็นนิสสันเออร์แกนเนาะ
อาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเคยเห็นวิ่งบนถนนกันดีกว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นรุ่นนึงนะที่วิ่งวิ่งดีมากนะสมรรถภาพต่างๆนี่ของเขา
ใช่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่ติ๊ดใช่ค่ะ
เชื่อถือได้เลยนะ ด้วยความที่เป็นนิสสันนะครับ
ปี 2011 นะเนี่ย
ก็เป็น 7ที่นั่งใช่ป่ะตัวนี้ได้7 ที่นั่งเหมือนกันอารมณ์มันก็อยู่ใน
ใช่แล้วค่ะ ไปไหนพี่ติ๊ด
กลับมาแล้วนะครับ
<laughs> ไปต่อ
กลับมาแล้ว ก็ยังอยู่นะครับขออภัยด้วยนะฮะในเหตุการณ์ขัดข้องเทคนิคนิดนึงนะครับช่วงนี้ร้อนจริงๆนะร้อนจนกล้องฮีทกันไปเลย
เนาะ ช่วงนี้ร้อนเครื่องมันทำอะไรนะ โอ้โห
นะครับคนก็ใกล้ฮีทแล้วนะครับสังเกตได้จากเหงื่อนะท่วมตัวอย่างนี้ไลน์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปอาบน้ำสักหน่อยแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวพี่ติ๊ดไลฟ์เสร็จพี่ติ๊ดจะไปอาบน้ำ
อาบทางเนี้ย นะ
<laughs> นี่นี่นี่หัวเราะหัวเราะ
หลอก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 เราอยู่ที่ คันนี้คันเดิมกันเอาใหม่
<laughs> นี่
นะ ก็คือนิสสันเออร์แกนนะตัวนี้เป็น segment เดียวกับพวกฮุนไดนะฮุนได H1 นะหรือว่า
อ่าฮะ ใช่แล้ว
อันผาดเวลไฟอะไรเงี้ยเขาจะอยู่ในตระกูลเดียวกันด้วยเป็นรถแบบว่าครอบครัว7ที่นั่งแบบว่าค่อนข้างให้พรีเมียมนิดนึง
ใช่ค่ะ อือหือ พวกเอติมาอะไรพวกนี้
นะครับ ใช่ไหม
เนาะก็เป็น MPV ขนาดใหญ่ปี 2011 นิสสันเออร์แกนคันนี้เนาะ
เดี๋ยวให้คุณปุ้ยแนะนำเงินเดี๋ยวผมขอเรียกพวกอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคันนู้นคุณปุ้ย
อ่าฮะ นี่ มา ตัวนี้ก็จะเป็น Hyundai H1 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Elite ปี 2015 ตัวนี้มาในราคา 739,000 บาทค่ะพี่ติ๊ด
เฮ้ยถูกขนาดนั้นเหรอ
เป็นเครื่องดีเซล ใช่ค่ะ เครื่องดีเซลนะ ตัว Elite นี่
ฮุนได H1 นี่เขาก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในการใช้งานกันนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่า ราคาถูกกว่าอันผาด
ราคาถูก
ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ที่นั่งเยอะเหมือนเขารูปทรงคล้ายๆเอาผาดแต่ว่าประสิทธิภาพก็ยังถือว่าโอเคนะด้วยเครื่องเขาดีมากนะสำหรับตัว
ใช่แล้ว
Hyundai H1 นะครับค่อนข้างทนแล้วก็
ดูแลง่ายด้วย
กำลังดีมากนะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลของเขานะครับ
ใช่แล้ว
ส่วนบางคนถามว่าเฮ้ยซ่อมยากป่ะพี่ Hyundai H1
ก็ โอ้โห ไม่ยากค่ะมีศูนย์ทั่วไปเลยเนาะ
หาอู่ซ่อมยากไหม
ศูนย์ทั่วประเทศ หรือจะเข้าไปดูแลที่ศูนย์ด้านนอกก็ได้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะ
ก็
H1 เนาะ
เรียกว่ามีหลายอู่เลยนะที่ค่อนข้างแบบว่าซ่อมเฉพาะทางว่าซ่อมเฉพาะแบบว่ารถยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนเนี่ย
ใช่แล้วมีเลย อือหือ ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะซื้อไปแล้วซ่อมยากหรือว่าอะไรนะ
ใช้ดีซื้อไปไม่ต้องซ่อมแน่นอนค่ะ
ครับ ยิ่งตัวใหม่ๆเขาเนี่ยคุณเห็นตัวโฉมปัจจุบันเขายังโห
โอ้โห หน้าเขาแบบ
หน้าเขานี่เปลี่ยนไปแบบสวยมากเลยกระจังหน้านี่ใหญ่นึกว่าแบบเวลไฟเลยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ คล้ายๆกันเลย
ใช่ไหมเฮ้ยแต่เรามีเวลไฟเข้ามาใหม่ใช่ไหม
มีมาใหม่เดี๋ยวเราพาไปดู
เดี๋ยววนให้ดู
ใช่แล้ว
โคตรหล่อนะครับคันนั้น
เนาะ อ่ะ
สุดยอด
ไป
อ่ะโซนนู้นก็จะเป็น
โซนนู้นก็จะเป็นนี่เลย
นี่เลย
อัลติส
เขาเรียกว่า
วีออส
อันติสวีออสนะฮะเป็นแบบว่า
ซีดาน4ประตูเนาะ
สองรุ่นยอดนิยม
ใช่แล้ว
นะครับในประเทศไทยนะครับไม่รู้จะซื้อรถอะไรก็นึกถึง Vios อันติสไว้ก่อน
อัลติส
เหมือนคุณจะกินกับข้าวน่ะนะนึกอะไรไม่ออกก็
กะเพราหมูสับ
ใช่
ง่าย
สองรุ่นนี้เป็นคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆแบบนี้อารมณ์แบบนี้ใช่คุณปุ้ยจริงๆนะ
ๆใช่อารมณ์นี้เลย
เหมือนแบบว่าคนที่แบบเพิ่งซื้อรถใหม่หรือว่ามองหารถอ่ะ
เฮ้ย ราคาไม่แรง
ใช่ไหม
ดูแลง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ความคุ้มค่าต่างๆเขาเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนนะครับ
ใช่แล้ว ประหยัดน้ำมัน
ใช่
ห้องโดยสารก็กว้างวิ่งทางไกลก็โอ้โหสบายอย่างเนี้ย
ใช่ โอ้โห นะ สำหรับนี่วิ่งทางไกลดีมากนะเครื่อง 1,600 ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
1,600
แล้วแบบว่าห้องโดยสารนี่เขาห้องกว้างๆนะ
กว้างมากใช่ค่ะ
คะ
บอกได้เลยนะคะพี่ติ๊ดตัวนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะลูกค้าเป็นรถบ้านเลย
ทำไมครับ โอ้ เราไม่เอามาแปลงแล้วก็มาขายอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับรับรองได้เลยให้ตรวจสอบด้วยยินดีให้ตรวจสอบพาไปเช็คที่ศูนย์เลย
ใช่แล้วเนาะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาวนไป
นะ ไปดูในด้านหลังหน่อยแล้วกัน
ด้านหลังอีกทีหนึ่งเนาะ
นะครับ
โอ้โห
ตอนนี้มาดูวันนี้พาดูในโซนด้านหน้าหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวโซนอื่นเดี๋ยวพาไปวันอื่น
วันนี้เรา ไปเรื่อยๆไปช้าๆเนาะ
นะ โน่นมีแอบอยู่นะ
<laughs> นู่น
ซิตี้คันนั้นปีอะไรนะคุณปุ้ย
คันนู้นปี 2011 ค่ะพี่ติ๊ด
ราคาพอจะจำได้ไหมเผื่อบอกคุณผู้ชมนิดหน่อย
ซิตี้ปี 2011 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 259,000 บาท
250,000
ใช
ผ่อน่ก็ประมาณ 4,000 4,500 นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วตัวนี้ล่ะ
4,000 กว่าบาทใช่ค่ะ ตัวนี้มาด้า2ปี 2013 ใช่ค่ะ
2013 นะครับ ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ตั้งอยู่ 299
บอกเลยว่าป้าย319นะครับแต่ว่าเราลดราคานะสำหรับคันนี้นะครับ
ใช่แล้ว 299รถบ้านรถสวยมากคันนี้
เหลือ 299
ไม่หลักหมื่นค่ะ
ไม่อยู่ 60,000 กว่าเอง
ใช่แล้ว
นะครับสำหรับคันนี้ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะสำหรับปี
มา
12 นะครับ
หา
มาดูกับ4หนุ่ม4มุม
<laughs>
นะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ
โอ้โห เรียงกันแบบ
Toyota Fortuner
เลือกได้เลยเนาะ
โอ้โห <coughs> เลือกได้เลยว่าคุณจะเอาสีอะไร
ใช่
ตัวไหนแต่ว่า มันเป็นตัวท็อปหมดทุกตัว
อือหือ
นะครับเป็นตัว V ใช่ป่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นตัว V โอ้อันนี้ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะตอนนี้กล้องเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ
เป็นตัว V มันร้อนมันร้อน
เป็นตัว V ขับ 4 ทุกคัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับบอกเลยคันนี้ปีน่าจะโฉมปี 17 ขึ้นไป
18 17 18 เลยใช่
ตัวนี้น่าปี 18 ใช่ไหมปี 18 ตัวนี้ TRD
ใช่ค่ะ
นะครับ
18
TRD นะสีขาวมุกนะฮะหลังคาเป็นสี white pearl นะฮะกับ black top นะครับตรงนี้ท็อป
สวยมาก
เรียกว่าท็อปสุดตาราง
ใช่แล้ว
สำหรับ Toyota Fortuner ตัวนี้ปี 18 เนาะ
ปี 18ล้านต้นๆ
นะครับ ตัวนี้ ล้านกว่าๆล้านสองหรือเท่าไหร่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสวยมากคันนี้นะผมเอาไปลองขับดูแล้ววิ่งดีมากนะครับสำหรับใครมองหา
นี่
Fortuner อยู่เนี่ยแนะนำให้มาที่กฤษฎากู๊ดคาร์เลย
คือแบบว่าไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงเนาะคือราคาแบบก็ได้แบบ
ได้แบบป้ายแดงแล้วไม่
อ๋อ
ผมรับประกันไม่น้อยทุกคันนะฮะไม่หลักหมื่นทุกคันเลย4คันนี้นะครับเพราะว่าผมมาไปลองมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ซื้อป้ายแดงอยู่ที่ร้านเท่าไหร่คะพี่ติ๊ด
โหป้ายแดงตรงนี้ต้องมีตัว Black Top นี้ต้องมีล้าน8ล้าน9แล้วมั้งใช่ไหม
อ่ะ แล้วมาเลือกสภาพมือสองเนาะ
TRD ด้วย ใช่
สวยๆไม่น้อยๆร้านต้นๆแบบคุ้มมาก
นะครับ นะตอนนี้เหลือประมาณล้านสองคันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับยังไงถ้าสนใจสอบถามเข้ามาได้แล้วกันนะครับ คุณธีรวัตรบอกว่าแจ๋วครับนะฮะแจ๋วแน่นอนรถเราแจ๋วทุกคันนะครับคุณนัชยานะครับบอกว่าสวยนะครับวันนี้ไม่รู้รถสวยหรือว่าชมเซลล์สวยไม่รู้
สวยๆ อ่ะ <laughs>
<laughs> เซลล์ยิ้มเลยนะฮะ อาจารย์สนองว่าฟิตจริงๆวันนี้ฮะเดินทั่วเต็นท์เลย อันนี้เอาแค่โซนเดียวดีกว่าพี่เดินทั่วเต็นท์ไม่ไหวแล้วนะครับคุณพี่อาจารย์สนองนะ
อันนี้แค่โซนหนึ่งนะเนี่ยเนาะ แค่โซนหนึ่ง
อ่ะ กล้องบอกว่ากล้องเราเริ่มไม่ไหวแล้วยังไงเดี๋ยวเราขอปิดในส่วนนี้เลยดีกว่าก็โซนสุดท้ายของเรานะในวันนี้นะครับ
อ่ะ สุดท้ายเนาะ
นี่ครับอินโนค่ะส่วนที่ใครมองหาว่ามีสวิฟต์ไม้นุ่นนะครับสีแดง
สีแดง
อยู่ตรงโน้น
สีขาวก็อยู่ข้างบน
สีขาวอยู่ข้างหน้ามีเหมือนกันใหม่ๆไม่หลักหมื่นใช่ไหม
เนาะ ฝากเบอร์ไว้ได้เลยไม่หลักหมื่นค่ะ
ฝาก ใช่เดี๋ยวผม เข้าไปไลฟ์จบเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ดูเลยแล้วกันยังไงก็
ใช่แล้ว
มาปิดตรงนี้เลยกันนะครับสำหรับตรงนี้ใช่
ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะ <laughs> ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าพี่ตีตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เลย
ตรงไหน
นี่เลยปิดตรงนี้เลย
ปิดตรงนี้เลยกับ Volvo
โอ้โห Volvo S60 เนาะ
เขาเรียกว่าอะไร ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo นะคอนเซปต์เขานะครับ
S60 คันนี้
นะครับวันนี้นะฮะ เราสองคนนะฮะติ๊ดหัวหน้าแก๊งรถนะแล้วก็เซลปุ้ยมือทองเนี่ยกล้องเราเริ่มไม่ไหวแล้วกล้องเราเริ่มไม่ไหวแล้วฮะมานะวันนี้เราสองคนนะฮะติ๊ดหัวหน้าแก๊งรักรถนะฮะแล้วก็คุณปุ้ยนะ
เนาะ ค่ะ เนาะ
กับในช่วงเวลานะครับพุธโท
โชว์สต็อกนะคะ
นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ในพุธหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาอีกนะวันนี้นะเราสองคนขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ